ทำไมเราเจอด่านแบบนี้วะ ด่านใหญ่จุง ไอทีมจะเส้นไฟวะ
ใช่เลย แต่ไม่มีแฮกรูนอะ แต่ไงมันก็แท้อยู่ดีอะ
เฮ้ย
บอกให้
เอ๊ะมาเจอกูมาเจอกูเล่นบ้านเล็ก
ไม่เล็กเหรอ
ไม่ไม่เออเล่นบ้านเล็ก
โอเคโอเคโอเค
โอ้มันไม่ มันไม่หลงเชื่อกูด้วย อ่าอยู่แถวหน้า
เห็นเห็นอยู่เห็นอยู่
เห็นเห็นใช่ปะ เห็นโทเทมไฟปะ มันมีมีการเครื่องมีการเครื่อง เอ้ยไม่ใช่มีการเครื่องผู้เป็นกันไม้
อ่า มึงสามารถกลับมาเล่นได้นะกูอยู่ตู้บ้านเล็ก
โอเคโอเคโอเค โดนปะ
อ้าวเฮียละไม่โดน
อ้าว ไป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  เนี่ยเข้ามามา
มาใหม่มาใหม่มาใหม่ โอเค ตันตัน
เอ้ยนี่มันชุดไอ้นี่นี่ว่ะ
ประตูคูลดาวน์ก่อน ยังคูลดาวน์ไม่เสร็จนะ
อืม
เหลืออีก ยี่
เกือบ
สิบเปอร์ ต้องวนอีกสักรอบอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
เสร็จแล้วเสร็จแล้วมาเลยมาได้
มันหามันหากูไม่เจอมันหากูไม่เจอ
มาได้มาได้นะ ตู้เดิมตู้เดิม
นี่นี่ชี้หน้าด้วยเฮียเอาดิ <laughs> กูชี้หน้าแล้วอ่ะ ห้าวห้าว ห้าวจัดจัด มันยังอยู่อีกวะ
อยู่อยู่บ้านเล็ก
อยู่อีกนะ
เออ
ไม่โดนไม่โดนเกือบแล้ว เฮ้ยวิดวิดไอ้เหี้ยเกือบแล้ว
เฮ้ย มันมูนมันมูนมันมูน โดนหน้าต่าง
จะไปไหมมาเด็กละ ยอมไปเสียเธอดีกว่า ไม่ต้องพับเออ เดี๋ยวจะกลับมาเล่นเอาที่ต่อ กูชี้หน้าด้วยเอาเลยกูไม่เคยชี้หน้าฆาตกรแบบห้าวๆมาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปตู้บ้านเล็กเดี๋ยวกูไปตู้บ้านเล็กเหมือนเดิม
โอเคโอเค
โอเคโอเคกูมาตู้บ้านเล็กละ
ไปไหนของมันวะ
ไม่รู้ เออ
ทีมเห็นตัวนะ เยี่ยม
<laughs> กำลังง้างตีเลย
อันนี้เกือบเกือบเกือบ <laughs> ลุ้นระทึกคือลุ้นระทึก อุ้ยเจ็ดสิบสองไปสวยๆครับน้องอุ้ยช็อตนี้ดีมากเลย อีกกูได้คลิปดีแล้วว่ะภูมิใจภูมิใจ อุ้ยทีมบอกเลยคลิปเนี้ยกูดีมาก ภูมิใจอุ้ยชิบหายละ <laughs> มาตรงไหนวะ เฮ้ยกูชี้หน้าต่อ เฮ้ยมันมันไม่ไล่กูอ่ะ เนี่ยเห็นแล้วใช่ไหมพลังของ pro player อ่ะ
อยู่ตรงไม้เลยเว้ย
โอ้เฮ้ยนี่กูเล่นกี่คนเนี่ยอุ้ยเล่นสี่เครื่องเลยเหรอเฮ้ยเก่งเกิน
ก็เพราะว่ากูตันไม้ให้ไงตั้นตู้ให้ไง
โอ เออใช่ลืมไปว่าผมมีคู่หูที่ดี นี่ดูคู่หู The Best The Best Dead by Daylight ของผมนะครับเขาชื่อว่าเพนกวิน
เออ
มาเจอกูอีกสักรอบไหม
ไปช่วยเพื่อนแป๊บ
เอ้ยใจเย็นเฮ้ย เออโดน
อุ้ย ฟิวฟิวเห็นตู้นี้ป่ะเนี่ย
อ่าอ่าโอเคโอเค
ตู้เนี่ย อืมไม่ใช่ตู้ที่มึงวิ่งเข้าไปนะ เนี่ยเนี่ย เนี่ยกลับขึ้นมาข้างบนอ่ะ มันมีตู้ด้านหน้าเนี่ยเนี่ยขวามือมึงอ่ะ ตันด้วยดิ เดี๋ยวไปตู้บ้านเล็กต่อเดี๋ยวไปตู้บ้านเล็กต่อแต่รอพูดาวก่อน
เออ
นี่กูว่าแม่งแคมป์มึงแน่เลยวะ
<laughs> ประตูตรงไหน
เฮ้ยกูได้ไฟฉายม่วงด้วยไอ้เหี้ย ทำไมเมื่อกี้
โอเค กูกูเห็นประตูแล้ว
ไม่เปิดวะ
ช่วยได้ช่วยได้เอ้ยมีคนมาช่วยแล้ว เดี๋ยวกูจะไปประตูนู้นเลย ไม่ต้องหิวไม่ต้องหิวมีข้างหลังอยู่ ไปเลยไปเลยไปเลย ทีมบล็อกให้เพื่อนทีมบล็อกให้เพื่อน
อะไรของมันวะ
ไปไปไปบล็อกให้บล็อกให้ ไปเลยไปเลยไปเลย วัดดวง นี่ทั้งหลังไว้ซะ <laughs> ถ้าบักเหมือนกันแล้วอีกจะเป็นไงวะ เฮ้ยทีม ตอนนี้กูสุดยอดว่ะรู้สึกภูมิใจ